สวัสดีครับ อังอังอังโดราเอมอน ตอนวุ้นแปลภาษานะ ตัวนี้คือเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะ อ่า หน้าตาเท่ากับ ไอโฟน สี่ เลย เพิ่งออกมาใหม่นะ ตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม นะ อ่า เพิ่งออกมา ตัวนี้สามารถแปลออนไลน์นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ภาษาทั่วโลกเลย คือกดพูดแล้วก็จะแปลให้เลยนะ อ่า ไปเที่ยวรอบโลกเครื่องนี้เครื่องเดียว แล้วก็ถ้าไม่มีเน็ตนะฮะ อ่า ตัวนี้ใช้ Wi-Fi Wi-Fi มือถือก็ได้ Wi-Fi บ้านก็ได้ เชื่อมต่อจาก Wi-Fi มือถือก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ อ่า แล้วถ้าไม่มีเน็ตนะฮะ สามารถแปลออฟไลน์ได้ด้วยนะฮะ ออฟไลน์หมายถึงว่าไม่มีเน็ตก็คือแบบว่าไปเที่ยวน้ำตกทะเลภูเขาพวกเนี้ย ก็สามารถแปลถึงหนึ่ง อ่า สิบหก ภาษาหลักๆของโลกนะ มีภาษาอะไรบ้างนะฮะ ไทย จีน อังกฤษ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส สเปน รัสเซีย เกาหลี ไต้หวัน เยอรมันนะฮะ อ่า แล้วก็ซาอุนะฮะ อิน อิตาลี อินโดนีเซีย โปรตุเกส แล้วก็ฮินดี แล้วก็เวียดนามนะฮะ สิบหกภาษาหลักๆแบบนี้เลยเนาะ ไม่ต้องใช้เน็ตนะฮะ สามารถใช้งานได้เลย อ่า อ่า ใช้งานยังไงบ้างนะ ตัวนี้ก็สามารถถ่ายรูปแปลภาษานะฮะ แล้วก็คือแบบเราเจอ เอ้ย ข้อความเจออะไรเจอป้ายเราก็สามารถถ่ายรูปได้เลยนะ หรือว่าแปลแบบออนไลน์นะฮะ เอามาลองดูกันก่อนนะ มันใช้งานแค่แบบกดแล้วก็พูดเนาะ สมมติว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เราก็แค่เลือกภาษาให้มันตรงนะ อ่า ภาษาระบบพวกนี้ก็ตั้งได้ตามเจ้าของภาษาได้เลยนะ ผมเราเป็นภาษาไทยเราเรียกภาษาไทยนะ อ่า ไทยญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็แค่กดปุ่มแล้วก็พูดได้เลยนะฮะ ปุ่มอยู่ด้านข้างนะฮะ ก็กดแล้วก็พูดเนาะ คนไทยกดปุ่มนี้ ต่างชาติกดปุ่มนี้นะฮะ สวัสดีครับ ผมมาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
こんにちは。私は日本を訪問するのは初めてです。
อ่า คนญี่ปุ่นก็กดพูดมาได้เลยนะฮะ โอโยโกไซมัส โยโรชิกุโอเนไงชิมัส
สวัสดีตอนเช้ายินดีที่ได้รู้จัก
ผมอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะมาทานซาซิมิปลาดิบด้วยครับ
私は日本に旅行に行きたいし、寿司も食べたい。
อืม ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้เจอกันครั้งนี้แล้วก็ที่คุณพาผมมาเที่ยวด้วยนะครับ
この度は私にお会いして、ここに連れてきてくれてありがとうございました。
อาริกาโตโกไซมัส
ขอบคุณค่ะ
อ่านะ สมมติว่าเราเนี่ยเปลี่ยนภาษา สมมติว่าเราเจอคนอังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวนี้แปลได้หมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทั่วไปการรักษาพยาบาลอะไรได้หมดเลยเนาะ งานวิศวกรรมหรือว่างานวิชาการก็คือแปลได้เลยนะฮะ อันนี้เราเป็นไทยอังกฤษนะฮะ คนอังกฤษก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะฮะ Hello everybody
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าปวดหัวครับ อยากมาหาคุณหมอ
Hello, I feel headache today and want to see a doctor.
คุณหมอช่วยวินิจฉัยโรคให้ผมด้วยนะครับ ว่าผมเกิดจากอะไร ผมลองกินยาพาราแล้วไม่หายครับ
The doctor helped me to diagnose what caused it. I tried taking Paroa tablets, but it didn't cure me.
ขอบคุณมากๆนะครับ
Thank you very much.
You are welcome.
ยินดีค่ะ
อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะเราแค่เลือกภาษาเราก็พูดได้เลยนะสมมติว่าเราไปเที่ยวเอ่อเกาหลีอย่างเงี้ยก็คือพูดได้เลยนะ ก็คนไทยคนเกาหลีก็กดพูดได้เลยนะ สวัสดีครับ ผมอยากมาเที่ยวที่เกาหลีอยากจะมาเสริมหล่อครับ
안녕하세요. 저는 한국에 여행을 오고 싶고 와서 멋을 좀 더하고 싶습니다.
안녕하세요
สวัสดีทุกคน
ผมอยากลองทานอาหารเกาหลีอร่อยๆครับ คุณช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ
나는 맛있는 한국 음식을 맛보고 싶은데 너는 나에게 좀 소개해 줄 수 있니?
감사합니다
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยฮะมันใช้งานง่ายมากๆนะ เราแค่กดแล้วก็เลือกภาษาแล้วก็กดพูดได้เลยนะแบบนี้เลยนะฮะ มันมีหลายฟังก์ชันมากๆตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ สามารถบันทึกเสียงแล้วก็แบบแปลยาวๆได้เลยเนาะ แล้วก็การแปลแบบกลุ่มนะ สมมติว่าเรามีหลายเครื่องนะฮะ อ่า แฟนเราเป็นคนต่างชาตินะฮะ แล้วก็ให้แฟนเครื่องหนึ่งอยู่คนละประเทศก็สามารถพูดได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะแปลจากตรงเครื่องนี้แล้วก็ออกอีกเครื่องหนึ่งได้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็การแปลออฟไลน์ การถ่ายรูปแล้วก็แปลเหมือนว่าเราเจอเมนูอาหารนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จะแปลเป็นภาษาให้เราได้เลยนะฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ แล้วว่าเจอป้ายอะไรก็ตามแต่ได้หมดนะฮะ แล้วก็การแปลแบบเรียลไทม์หมายถึงว่า อ่า ฟังบรรยายการประชุมหรือว่าฟังข่าวก็มันก็จะพูดยาวๆก็จะแปลให้เลยนะ สมมติว่าเราเราเราพูดภาษาไทยนะฮะ แปลเป็นคนเกาหลียาวๆเลยนะ สมมุตินะฮะ อ่า หรือว่าเลือกภาษาตรงนี้นะ สมมติว่าเราอยากจะแปลภาษาแล้วก็แปลได้เลยนะ สมมติว่าเราเจอคนเวียดนามแล้วกันนะ เราเขามาฟังบรรยายเรานะฮะ สมมุติว่าเป็นงานอะไรบางอย่าง สวัสดีครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะที่มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ วันนี้เรามี งานประชุมสัมมนานะฮะ เรื่องความสำเร็จขององค์กรของเรานะที่มียอดขาย สูงมากในรอบ สิบ ปีนะครับ ก็ยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ทุกคนได้มาร่วมงานนี้นะฮะ ตอนเย็นเราก็จะมีงานปาร์ตี้สังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ แล้วก็ สิ้นปีนี้ก็จะมีการเพิ่มโบนัสให้ทุกคนนะครับ พูดเสร็จแล้วก็กดปุ่มหนึ่งครั้งนะฮะ เนี่ยฮะมันก็จะเป็นการบรรยาย
Xin chào và chào mừng tất cả mọi người đến với Thái Lan.
ยาวๆ ประมาณนี้นะฮะ
Hôm nay chúng tôi có một buổi hội thảo về việc tổ chức của chúng tôi đã đạt được kết quả bán hàng tuyệt vời trong mười năm qua.
เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะภาษาอะไรก็ได้นะ
Năm rồi,
ฮะ
tôi rất vui vì mọi người có thể đến tham gia sự kiện này.
ที่เราอยาก จะคุยนะฮะ
Buổi tối ở Naha chúng tôi sẽ có một bữa tiệc.
ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธฟังคนเดียวได้นะฮะหรือว่าอ่าอ่าพวกโอ้มีใหม่ๆคือพวกอัตราแลกเปลี่ยนเงินทุกทุกสกุลนะที่เราจะไปเที่ยวก็คือแปลงหน่วยได้เลยเนาะว่าเงินบาทเป็นสกุลอื่นๆเท่าไหร่นะแล้วก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะฮะ แล้วการแปลงหน่วยอ่าอันนี้ก็คือปริมาตรความยาวความสูงได้หมดนะฮะ แล้วก็ ChatGPT นะนี่ตัวนี้ใช้ดีนะฮะ ChatGPT นะ แล้วก็นาฬิกาโลกก็จะมีนะ time zone ที่เราไปเที่ยวแต่ละเมืองนะฮะ อ่าเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธปิดอัตโนมัตินะฮะภาษาระบบนะฮะอย่างที่เราอ่า อยากให้เครื่องนี้เป็นภาษาอะไรก็ตั้งได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สินค้ารับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะฮะใช้งานง่ายมากๆนะแค่แค่กดแล้วก็พูดอย่างที่เราเห็นนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะเนี่ยการแปลออฟไลน์ก็ไม่ต้องมีเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะฮะ อ่าลองดูนะผมลองปิด Wi-Fi เนี่ยฮะ เราก็เลือก อ่าสมมติว่าเรา เจอคน อ่าคนจีนเนี่ยฮะเราไปซื้อขายของกันนะอ่ะ เราก็สามารถพูดได้เลยนะตัวนี้เป็นภาษาออฟไลน์นะเราปิดปิด ปิด Wi-Fi แล้วนะสมมติว่าเรานะ สวัสดีครับสินสินค้าชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
这个产品有多好？
你好
สวัสดี
ถ้าผมซื้อสินค้าจำนวนมากคุณมีส่วนลดพิเศษให้ผมไหมครับ
如果您购买了很多产品，您对我有特别的折扣吗？
好的好的谢谢
ตกลงขอบคุณ
อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะก็กดพูดได้เลยนะตัวนี้คือออฟไลน์นะเราไม่ได้ใช้เน็ตนะฮะเนี่ย Wi-Fi ไม่ขึ้นนะถ้าเราใช้เน็ตก็จะขึ้นรูป Wi-Fi นะเนี่ยเปิด Wi-Fi นี่ครับผมครับ Wi-Fi ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะตัวนี้นะฮะอ่าสินค้ารับประกันให้หนึ่งปีเตรียมสั่งสัญญาทักเข้ามาได้เลยนะครับผมกับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะแอดวิสุทธ์ครับนะของแท้ต้องแอดวิสุทธ์ครับเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ